พูดถึงเรื่องลอตเตอรี่ พี่พอดีเลยเหมือนรู้
เกิดเหตุเหรอ เกิดเหตุ
เกิดเหตุข่าวนี้
อีหยัง
ไม่ใช่ลอตเตอรี่หวยเลยแหละหวยจริงๆ
อ่ะ
หวยใต้ดินเลย
ทำไม
และที่สุดกว่านั้นก็คืออะไร ภรรยาตำรวจ
เฮ้ย
ขายเอง
แซบ แม่มันแซบ
เอาแล้ว
ขายแล้วไม่ว่า ขายแล้วไม่ว่าอ่ะงวดที่ผ่านมาต้องจ่ายเยอะทำยังไง
Escape
Escape แปลว่าอะไร
หนี
นี่เป็นไงชาวบ้านสุดๆชาวบ้านหนึ่ง
รู้ Escape แปลว่า
นี่
แปลว่าอะไร
ไม่งั้นก็นี่ทำงี้
คืออะไร
ยังไง
ทำไง
คืออะไร
อะไรอะลูก
ชักดาบ
โอ๊ย
เอาเราไม่ได้หรอได้แต่ว่านึก
แทบจะไม่ใช่รายการข่าวอยู่แล้ว
จะเรียกว่าอะไรดีอะ
รายการตลกรายการหนึ่ง
เกมโชว์เกมโชว์
เป็นวาไรตี้
เออไม่ไงแม่
อ่ะเครียดเรื่องนี้เครียดเพราะว่ามีเจ้าทุกข์ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่า งวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยมีคนถูกเกือบ 700,000 บาท
อุ้ย
เธอก็เลยแปลงกายเป็น
อ้าว
เนี่ย
แล้ว
หายไปเลย
ชักดาบ
สามีต้องติดตามไหม
อันนี้ต้องมาดูต่อไปแต่เราไปดูคลิปการเจรจาไม่แน่ใจว่าน่าจะใช่เจรจาน่าจะทะเลาะวิวาท
อ่า
ไปชมค่ะ
เออ
ตีกันเหรอ
มีที่ศูนย์บ่
ถ้าหนูถูก
ให้ถามนะ
หนูก็สิถามเหตุผล
อันบ่แม่นโทรเลขออกปุ๊บคุณนายของเจ้าต้องโทรมาเนี่ยโอ้รู้หมายเลยจะฟังเด้อนี่
เออ
เขาเว่าขึ้นมาผิดอยู่เด้ทั้งคนจะบ่ได้ยินน้ำผม
เขาต้องโทรเด้ เจ้า
ถ้างั้น
ผู้ใหญ่บ่ได้ยินบ่เจ้าฟังก่อน
เจ้าฟ้องเอาสันมาสั่นเนาะ มากะว่า
จะ
แน่เขาก็เว้ามาให้เจ้าไปฟ้องเอารู้หมายเนี่ย
หนูผู้จะบอกแห้งเกินไปบ่ตอนคุยกันทีแรก
เอามันแต่แฮงทุกคนเด้
บ่
ฟัง
บ่ได้แฮ
บอกมัน
เออ
งทุกคนเด้
ถูกต้อง
เออแห้ง
ข่อยโทรมาหาเจ้า เจ้าก็บ่รับดอก
ที่นี่ ยายก็อยากให้
ที่ว่าฟ้อง
พูดพร้อมกันหมดเลยฟังไม่ออก
ก็พยายามจะบอกเหตุผลไงว่า
เออ
อะไร
ฉันก็โอนฉันก็มีหลักฐานทางไลน์เขาซื้อขายแล้วก็โอนกันทาง
เออ
อ๋
ไลน์
ครับ
อ
เขาก็เนี่ยเห็นไหม
อุ๊ย
พันคูณพัน
คุ้นไหม
แทงหนักเนาะ
คุ้น
หนักมาก
แทงหนัก
เหตุเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์คุณผู้ชมขาชาวบ้านเนี่ยได้ไปร่วมกันนะคะพูดคุยเจรจาเพื่อหาทางออกที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ฮะ
เรื่องค่าหวยใต้ดินที่ชาวบ้านเนี่ยไปแทงหวยไว้กับภรรยาในตำรวจท่านหนึ่ง
อืม
โดยมีนายตำรวจอีกท่านหนึ่งเนี่ยมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้เพื่อหาข้อยุติ
อ่า ครับ
อย่างที่บอกว่าหลักฐานก็คือมีอยู่อย่างทนโทษ
อืม
งวดวันที่16พฤศจิกายนซึ่งเลขที่ออกก็คือ761
อุ้ยสามตัวตรงพันคูณพัน
คิดดู
พันคูณพัน
เท่าไหร่อ่ะ
500,000โต๊ดอีก
เป็นแสน
650,000
655,000
ทั้งตรงทั้งโต๊ด
เพราะอะไร นี่เพราะอะไรพันคูณพันคือ761พันคูณพันกลับหน้ากลับหลังกลับหลังกลับหน้า
อืม
ตรงโต๊ดปุ๊บ
เธอมันผิดกฎหมายนะจ๊ะ
600,000 ใช่อันนี้คือ ใช่ไง
อุ้ยและนางถูกสองตัวด้วยนะสองตัวบนนะ
ใช่
โอ้จับจ้องโอ้จะ
หู
ทำไมดูออก
สองตัว
หนีได้ยังไง
โอ้หุยสองตัวคือ61ดูถูกไปอีก
ดูบนล่างตรงไหนเล่นไม่เป็นทำไง
เกือบล้าน
บนก็คือว่าถูกแบบว่า6ตัวเลขท้าย รางวัลที่1ของลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขามี6ตัวใช่ไหม
เลขท้ายรางวัลที่1คือเนี่ยเขาเลขที่ออกคือ032761อ่ะ
6 1ถ้าซื้อ61ไว้เนี่ยถือว่าถูก
ถูกกฎหมายหรือว่าถูกรางวัล
บนไม่ถูก
ถูกหวย ได้ตังค์
ไม่ถูกกฎหมาย
ได้ตังค์อันนี้ไปอ่านในพันทิปมาได้ตังค์
คุยแต่ถ้า
ใช่ผมเรียนรู้คนเรียนรู้อะ
คนเรียนรู้
ชีวิตเนี่ยไม่ได้เรื่องเรื่องเดียวอ่านข่าว
แล้วงวดนี้คืออะไรรู้ป่ะ
<laughs> ฮะ
คือ
คือเลขท้าย2ตัวที่ออกอ่ะดัน61สมมุติคุณซื้อลอตเตอรี่61ยังไงคุณก็ถูกเลขท้าย2ตัว
จึงเป็นเหตุให้คุณเขาได้
คูณไปเรื่อยไงแล้วก็คือเงินที่ได้อ่ะมันก็เลยเป็น 650,000 เข้าใจป่ะมันเกือบ700,000น่ะ
escape มันเยอะ
อืม
เอาไงคะนี้
คราวนี้
ใช่
ชาวบ้านก็แบบเฮ้ย พอเรื่องนี้ออกไปใช่ไหม
อืม
คุณผู้ชมก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ชาวเน็ต
ครับ
เป็นไปได้หรอตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะทำไมให้ภรรยามาขายหวยเถื่อน
ก็ภรรยาตำรวจทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
แม่
ส่วนใหญ่ที่เคยได้ยิน
แม่ เจ้ามือ
ในอดีต
อ๋อในอดีตเหรอโอเคขอโทษ
เจ้ามืออะรวยนะ พวกเจ้ามืออะรวยนะ
ยังอีกเรานี่ก็โฟกัสอาชีพเขาอีก
รวย
แล้วทำไมเราไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
ฮะ
วงการบันเทิงมันค้ำคออยู่
ไม่งั้นยังไง
ไม่งั้นก็เจ้าใหญ่นะ
เป็นไปแล้ว ซึ่งเราไปเจอคุณลุงหมายคุณลุงหมายอายุ61 ปี
เออ
คือเขาบอกว่า
ลุงอะ
ลุงหมายเนี่ยนะ
ลุงอะ
ก็ซื้อเนี่ยนะ กับเนี่ยภรรยาตำรวจคนนี้มาเรื่อยมาคือก่อนหน้านี้ลุงอ่ะซื้อเจ้าอื่นแต่ลุงเห็นว่าเจ้านี้เขาเป็นภรรยาตำรวจไง
อืม
เออ
ต้องมีความน่าเชื่อถือใช่ไหม
แน่นอน
ไม่หนีหรอก ก็เนี่ยมาเจอเอางวดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเจ็บใจมากเนื่องจากว่า
อืม
ตนเนี่ย จ้องเลยเลข761แล้วไม่ซื้อตัวอื่นจะเห็นไหมคะ
ชายวนกลับ
ไม่ซื้อตัวอื่นเลย
วนทุกกลับวนนั่นน่ะ61 67เนี่ย3ตัวเนี่ยเอามาวนกันหมดนี่เห็นไหม
แพรวพราวแพรวพราว
อิน
ซึ่ง เพราะอะไร
แพรวพราว
รู้ป่ะรู้ว่าถูกหวย
เราอะ
ยืมเงินเพื่อนบ้านมา10,000ดื่มฉลองไปแล้ว
ลุ
เอา
งเมาไปแล้วอะ
ไปฟังลุงหมายนิดนึง
โอ้ยสงสารพี่
ลุงหมายว่าไงจ๊ะ
เป็นเมียตำรวจครับ เป็นคนรับซื้อ เป็นคนที่ รับซื้อหวยให้ผมครับ ผมก็ให้ลูกผมโทรไปอีกเขาก็บอกว่าอยากจะได้ไปฟ้องเอา ผมก็ ไม่มีหลักฐานหรอกครับที่คำที่เขาพูดมาแต่ว่าหลังจากนั้นผมมีครับตอนที่ไปถามที่บ้านเขาครับไปบ้าน คือมีคลิปครับ ไปคุยกันแล้วครับคุยที่บ้านเขาเขาก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายครับผมก็อยากจะให้เขามาใช่ให้ผมครับ เอาตังที่ผมถูกให้ผมครับเวลาผมไม่ถูกเขาก็กินผมเต็มๆครับผมบาทหนึ่งผมไม่เคยขอครับ
นี่
ดูสิ
เอาจริงแม่
ลุงรวบมืออ่ะ
แล้วจะได้แล้วจริงๆอ่ะมันจะได้เหรอทางตำรวจไอ้คือสิ่งนี้มันสิ่งผิดกฎหมายถูกไหม
ใช่
แล้วไปแจ้งตำรวจกับการเล่นการพนันมันก็
ไม่ได้
โมฆะ
ไม่แต่ก่อนจะได้ไม่ได้อะคุยกับตำรวจก่อนว่ารู้ไหมภรรยารับหวยก่อน
ตอนนี้เขากำลังให้ทางนี้งั้นฝากเลยนะคะ
อืม
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์
อุ้ย
ขอฝากเลยฝากท่านเลยว่า ขอให้เปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็ขอให้ความเป็นธรรม กับทาง <laughs> เอ๊ะ
กับทางทุกๆทางเลย
ทุกทาง
อืม
เนาะ
ก็ยังไงเราก็ร่วมวงกันอยู่ตรงนี้เนาะพูดถึง
อืม
แต่ว่าก็สงสารเนอะก็เข้าใจอะว่าคุณลุงอาจจะแบบว่า นะก็การซื้อหวยใต้ดินก็ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็อาจจะต้องลำบากไงเพราะว่าเขาเสียเงินไปแล้วแล้วก็ไหนจะอีก
เข้าใจ
10,000 ที่ ไปยืมมาเพื่อดื่มฉลองอีกอย่างเงี้ย
เงินหวยนี่คือต้องโอนให้ก่อนถูกไหม
แล้วแต่งวดชนงวดหรือเปล่า
อ่าฮะ
อย่างสมมุติ
มีคำตอบตลอดเลยอะ
ไม่ เขาไปศึกษามา
ศึกษามาอาจจะสมมติพี่อ้นซื้องวดนี้ไป 5,000 บาท
จ้ะพี่ต้องโอนทันทีไหม
ออกบางยังไม่ต้องโอนบางเจ้านะไม่ต้องโอนไปซื้องวดหน้าก่อนค่อยโอนงวดเก่าเขาเรียกงวดชนงวด
ไม่แล้วถ้าเกิดไม่ถูกอ่ะลดเปอร์เซ็นต์ให้เปล่า
ค่าน้ำ 20%
ค่าน้ำอะไรอะน้ำคืออะไร
เขาลดเปอร์เซ็นต์ให้แล้วเราซื้ออย่างเงี้ย
คือสมมุติเราซื้อแล้วเราไม่ถูก
แม่ พี่นุ้ย พี่อ้นซื้อ 2,000 หักไป 20% เหลือหักไป400 บาท
อ๋อถ้าในความหมายก็คือมีสิทธิ์โกงทั้งคนซื้อกับคนรับด้วยถูกไหมล่ะเพราะว่าเราไม่ได้ว่าพอ
จ่ายแค่ 1,600
confirm แล้วโอนทันทีใช่ป่ะ
เราจะไม่จ่ายก็ได้
ใช่ก็ว่ะ ก็ได้นี่
คุณลุงหมายถึงบอกไงคุณลุงหมายถึงบอกว่า ผมอ่ะให้เขาตรงทุกงวดไม่มีเก็บสักเม็ด
อืม
แต่เขาอ่ะพอผมได้อ่ะเขาไม่เห็นจะโอนให้ผมเลย
คือต้องยอมรับกติการ่วมกันนะเนาะ
เพราะอันนี้มันก็ underground ไง
หลักฐานเลย
underground แต่คราวนี้ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปอ่ะเพราะว่ามันผิดกฎหมายมัน underground
ใช่ใช่
เข้าใจเห็นใจลุงจริงๆเลยอะ
จี๊ดไหมเราในฐานะ
จี๊ดฟังแล้วจี๊ดโมโหแทน
ในฐานะอะไรผู้บริโภค
ในฐานะที่แบบเราเป็นนักข่าวท่านหนึ่งอ่านข่าวแล้วก็อินกับตัวข่าวที่เราได้อ่าน
ข่าวแหกโค้ง